เอบีซีดังดังอีเอฟจีเอชไม่ดังเลยดังดังอีจีอีเอฟจีเอชไอเดเคแอลดังดังเอ็มเอ็นอ พดังๆสิควดัิอสยอนเ้วร้องร้องก่อนนาว กับคขวอยู่วัดิวออววน้องหน่นาวอันอยู่วัดดิออิงกรวยเก้า เนธท่าวันอยู่เรื่อยไปไม่ได้ยินเลยน้ำ